จะเป็นอย่างไรนะครับ
เอาลุ้นกันลุ้นกัน
จะครบห้ายกกันหรือเปล่านะครับมวย คู่นี้ครับ
แอนดี้นะครับไม่ใช่แอนดี้คาโรนะ
แอนดี้เพชรยินดีครับ
เอ
ยี่สิบสามเป็นรายการดีนะ
อ อ่าฮะ
นะครับที่ศรีสะเกษนะครับ อย่าลืมนะครับรายการนี้ครับ
และ รายการนี้นี่
ช่างนุ่นศรีสะเกษฝากประชาสัมพันธ์มาแล้วครับ
แน่นอนแล้วครับ ที่ อุทุมพรพิสัยนะครับเวทีมวยที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับศึกวัน วิศวะสงกรานต์มหากุศลแล้วครับรายการนี้นี่คู่เอกพิรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเจอกับนพเดชชห้าพยัคฆ์ครับเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยเจอกับเพชรเตชินหนุ่มราศีคู่ครับครับแหวนทองเหลืองคิตตี้มวยไทยเจอกับเพชรเจริญสิทธิ์ครูน้อยนี่เป็นคู่มวยนะครับ สามคู่หลักแล้วก็มีอีกสิบกว่าคู่ครับให้แฟนมวยได้ติดตามกันหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับเริ่มชกเวลาสองทุ่ม ไปสนับสนุนกันได้ครับให้กำลังใจน้องๆกันได้ครับที่อุทุมพรพิสัยครับวันที่ยี่สิบสามมีนาคมนี้
อ่าแล้วอย่าลืมนะครับ สิบเอ็ด เมษายนครับ วัดป่าวังน้ำเย็นที่จังหวัดมหาสารคามนะครับมวยมันสนั่นเมืองสัญจรไปที่นั่นครับมวยใหญ่ๆทุกคู่เลยครับเอาเตะขวาไปก่อนครับบนเวทีเพชรรุ่งเรืองดาบรันสารคามนะครับหรือว่าเพชรรุ่งเกียรติจำรูนแล้วครับ
ดูครับ หนึ่งนาทีผ่านไปก็ยังดูชั้นดูเชิงกันอยู่ครับเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าหนักทั้งคู่ ก็อีกหนึ่งรายการที่ต้องปักหมุดกาปฏิทินไว้เลยครับยี่สิบสามเมษายนนี้ครับศึกวันชัยมวยไทยซูเปอร์ไฟท์บวกเด็กระเบิดครับไลฟ์สดผ่านเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ารอบนี้ต้องบอกว่าทีมงาน live stream นี่ชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มนะครับบังลี
จัดหนักจัดเต็มนะครับแล้วก็
ที่นางโงย่า
มีติ๊บตระกูลมวย
ว้าว
แล้วก็ผมแล้วครับไปบรรยายสดถึงที่นั่นเลยนะครับ
ไปขอไปทำอะไร ไปไปไปทำธุระหรือไปเป็นภาระบังลี <laughs> ก็ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามเมษายนนี้ครับติดตามกันได้ครับก็จะมีไลฟ์สดบรรยากาศชั่งน้ำหนักบรรยากาศ
ก็
การชกสดๆแล้วก็หลังเกมให้ได้ดูด้วย
คู่เอกนี่ก็ ไคโตะวอวันชัยเปิดบ้านต้อนรับไก่ป่าพอวิเศษยิม
ไข่โต
โอ้โห
นะครับ
ว้าวว้าวว้าว
น่าดูนะ
แล้วก็มีรุ่นเล็กๆก็มียอดเพชรเอกยอดเพชรโทนี่ก็จะไปดวลกับนักชกญี่ปุ่นด้วยนะครับ
อืม
เออโหมวยแต่ละคู่ที่ไปครับดีๆทั้งนั้นเลยครับน่าสนใจแล้วครับแต่ตอนนี้โดนสอยล่างไปแล้วครับแอนดี้
อืม อืม นั่น ฝอยฝอยกันไปฝอยกันมาเพลินๆดูข้างหลังแอนดี้แดงไปแล้วทำอะไรกันไม่รู้นะเออมึงลี
ครับผม
มัวแต่โปรโมทประชาสัมพันธ์ครับแม่ยกแรกหลังแดงไปแล้วครับแอนดี้
แอนดี้บอกว่า ผิวขาวแล้วครับโดนหน่อยมันก็แดงเหมือนกันแต่ว่ามันแค่ ผิวนะครับ
อ่า
ยังทนได้อยู่แต่ว่าถ้าโดนเยอะๆก็จะไม่ดีเหมือนกันแล้วครับนี่นะครับขยับเข้าไป
โอ้โหฮุกซ้าย โอ้
ดูฮุกซ้ายนะครับเริ่มเตือนให้เริ่มเตือนให้เห็นแล้วนะครับ
ต่อยแน่นนะ
ดูว่าเพชรรุ่งเรืองก็กาดไม่ตกนะครับตานี่จ้องเขม็งเลยครับมีแข้งขวานี่คอยโต้คืนตลอดครับ
ดู แม่ดู reaction ของแอนดี้นี่ไม่ธรรมดานะจังหวะบังจังหวะ จังหวะสองของเขาครับ ไม่กลัวเพชรรุ่งเรืองครับโอ้โห แข้งขวาแลกกับหมัดขวาครับคนละจุกคนละเจ็บ หมดยกหมดยก
แล้วนะครับยกแรกนั้นก็เริ่มแสดงให้เห็นเหมือนกันนะครับอาวุธของทั้งคู่นั้นแรงด้วยกัน แอนดี้ก็มีหมัดฮุกซ้ายเนี่ยคอยบวกอยู่ตลอดดูนะครับแต่ว่าโอ้โหเพชรรุ่งเรืองก็มีแข้งสกัดเอาไว้ เล่นแต่ละดอกโต้คืนนี่ก็หนักๆทั้งนั้นแหละครับ
ชอบแบบไหนครับหมัดของแอนดี้หรือว่าแข้งซ้ายหน้าหนักๆของเพชรรุ่งเรืองครับแข้งขวาก็มีครับนี่ครับ จังหวะบวกกันคล่อมไปหน่อยครับวงในยังไม่ตีครับจับแยกมาก่อน นี่ครับหมัดซ้ายมาแล้วครับซ้ายคลอสครับซ้ายหน้าหมัดซ้ายของแอนดี้ครับ โยนเข่าแล้วนี่ครับมาเป็นชุดเลยครับจังหวะเข้าเบรกครับโดนซ้ายโต้คืนมา
เรียกว่าเพชรรุ่งเรืองนี่ขยับเข้าไป แอนดี้นี่ตั้งแต่ยกแรกแล้วนะครับมีฮุกซ้ายนี่คอยบวกอยู่ตลอด ดูนะครับวงในต้องเบียดปล้ำในแล้วครับเพชรรุ่งเรืองแอนดี้นี่ก็ล็อกเอาไว้ด้วยไม่ยอมให้ตีง่ายๆโอ้โหมีเหลี่ยมด้วยนะครับ เพชรรุ่งเรืองจะเด้งนี่ก็โดนบิดเหลี่ยมไปนิดนึงเอาละครับคู่นี้เราใจแน่แล้วครับขยับเข้าไปเพชรรุ่งเรือง ไปรับรับเยอะไม่ได้นะครับทั้งท้องทั้งหน้านี่แอนดี้นี่ออกหนักแรงทุกลูกครับ
โอ้โหของหนักทั้งคู่ครับคู่นี้ของหนักทั้งคู่ครับ ขยับเข้าจะมาต่อยครับแข้งซ้ายหน้าพยายามดีดเอาไว้นะครับเพชรรุ่งเรือง แอนดี้ขยับเข้าไปครับขวาเตะล่างเจอแข้งซ้ายของเพชรรุ่งเรืองครับหมัดขวาลำตัวแล้วนี่ครับเจอหมัดซ้ายครับแกว่งหรือเปล่าแกว่งหรือเปล่าโอ้แม่โยนเข่าลูกนี้ครับเสียหลักเอง
โอ้ โดนฮุกซ้ายเข้าไปนี่ถึงกับแกว่งเลยนะครับพอแกว่งปั๊บนี่เข่าร้อยสองชั้นก็มาเลยครับแอนดี้อ่ะเริ่มจะฟื้นแล้วครับเพชรรุ่งเรืองขยับเข้าไปต้องแลกแล้วเลยครับเป็นไงเป็นกันแล้วครับมาถึงตอนนี้ไปถอยอยู่ในเกมตั้งรับนี่ก็จะโดนอาวุธนะครับทั้งหมัดทั้งแข้งของแอนดี้ งัดมาแต่ละดอกนั้นโอ้โหแรงๆทั้งนั้นเลยครับ เริ่มจะรู้แล้วนะครับไม่ไม่สนแล้วขยับไปเรื่อยเอาต้องบวกแล้วพี่เลี้ยงที่มุมนะครับชันเดชสองพันทะเลนี่ก็บอกให้เพชรรุ่งเรืองต้องเดินต้องขยันแล้วครับ
โอ้แอนดี้เดินเข้าหาครับรอให้เพชรรุ่งเรืองออกเลยนะครับพอออกปุ๊บรอสวนทันทีครับเอาแข้งขวาครับแอนดี้ นี่ครับสลับเข่าอีกแล้วครับ โอ้โดนอะไรครับแม่จังหวะเขาจะไปทำครับ
นี่แหละครับโอ้โห โดนบวกเข้าไปเอาละครับ เรียบร้อยเลยยุติการชกเลยเลยครับนี่ครับ โอ้โหทำท่าไม่ดีนะครับเพชรรุ่งเรืองโดนเข้าไปหนักๆทั้งนั้นแต่มาได้จังหวะบวกทีเดียวเลยครับเดี๋ยวเราจะมีภาพช้าให้ดูครับ นี่แหละครับดูกำลังโอ้ยโดนศอกสั้นๆนะครับบวกด้วยศอกทีเดียวเรียบร้อยเลยครับ แอนดี้ กำลังจะได้ใจเลยครับไล่ต่อยทั้งใบหน้าทั้งลำตัวแต่ว่าโดนบวกใกล้ๆ